สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปดราม่ากันอีกแล้วนะคะ สรุปดราม่าในวันนี้นะคะ จากเมื่อวานนะคะเป็นข่าวดังเลยทีเดียว เพราะเนื่องจากว่าคุณกาละแมร์ พัชรศรี เบญจมาศนะคะ ได้ออกมาโพสต์ผ่าน อินสตาแกรม นะคะ ขอยุติบทบาทหน้าที่ของพิธีกร ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็กลายเป็นกระแสวิพากษณ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์กันเลยทีเดียวนะคะ จนกลายเป็นแฮชแท็กกาละแมนะคะ ขึ้นเทรนด์ Twitter อีกครั้งเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสรุปแฮชแท็กนี้ให้ฟังกันค่ะ เรื่องนี้นะคะเริ่มมาจากการที่กาละแมเองนะคะ ได้ออกมาโพสต์รูปผ่าน ไอ จี นะคะ พร้อมแคปชั่นว่าแม่ขอใช้พื้นที่ตรงนี้อัปเดตสถานการณ์ต่างๆให้ทุกคนได้ทราบนะคะ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แม่ได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อย และทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะซึ่งหากมีความคืบหน้าใดๆจะมีการให้ข้อมูลแก่ทุกคนอีกครั้งนะคะ และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม่อยากขอโทษทุกคนกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจากความบกพร่องและผิดพลาดของแม่ ซึ่งแม่ขอน้อมรับคำตำหนิและคำตักเตือนจากทุกท่านค่ะ และจะนำไปปรับปรุงตัวเองและการทำงานต่อไป โดยจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะและเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมจากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ นอกเหนือจากกระบวนการทางกฎหมายต่างๆ แม่ได้ตัดสินใจยุติบทบาทการทำหน้าที่พิธีกรในทุกรายการคือรายการสามแซ่บและรายการ Take me out thailand ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แม่ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้โอกาสและความเมตตากับแม่มาโดยตลอดขอบคุณเพื่อนร่วมงานทีมงานทุกคน กราบขอบพระคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ให้โอกาสและติดตามผลงานของแม่มาตลอด ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมา ขอขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ กาละแม พัชรศรี เบญจมาศ และนี่นะคะก็คือโพสต์ที่กาละแมนะคะได้โพสต์ผ่าน ไอ จี ของตัวกาละแมเองค่ะ หลังจากที่กาละแมประกาศยุติบทบาทของพิธีกรแล้วนะคะ ในช่วงเที่ยงของเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ กาละแมก็ได้เดินทางไปออกรายการโหนกระแสนะคะ กับทนายเจมส์นิติธรแก้วโตนะคะ ซึ่งรายการนี้นะคะออกอากาศทางช่องสาม โดยมีคุณหนุ่ม กรรชัยนะคะ เป็นพิธีกรในรายการนี้ค่ะในรายการนะคะกาละแมนะคะได้ยกมือขอโทษทุกๆท่านนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ขอยกเลิกการเป็นพิธีกรทั้งหมดนะคะ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้กาละแมก็ได้เล่าว่า การเข้ามาสู่วงการอาหารเสริมแบบนี้เพราะว่าความจริงแล้วอ่ะมันเป็นความฝันของกาละแมตั้งแต่เด็กเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีส่วนบกพร่องตั้งแต่หัวจรดเท้าก็เลยอยากจะหาสิ่งดีๆมาให้ทุกๆคนก็เลยผันตัวนะคะจากพิธีกรเข้ามาสู่ในวงการอาหารเสริมนี้ค่ะตัวกาละแมเองนะคะก็บอกว่าขอยอมรับกับความผิดนะคะทั้งหมดที่เกิดขึ้น จากการที่กาละแมเองนะคะเข้าวงการมา ยี่สิบ ปีนะคะขอสารภาพเลยว่ารู้เกี่ยวกับเรื่องพิธีกรแต่เรื่องอาหารเสริมทางกาละแมได้เข้ามาในวงการนี้เพียงแค่ปีกว่าๆจึงทำให้ไม่รู้กฎหมายทั้งหมดเพราะกฎหมายเกี่ยวกับอาหารเสริมนี้นะคะรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากทางกาละแมนะคะก็ยังได้ชี้แจงอีกว่าที่พูดไปทั้งหมดอะเป็นการรีวิวจากลูกค้าจริงๆเหมือนตอนที่ลูกค้าบอกว่ากินแล้วดีขึ้นกินแล้วหายอันนี้กาละแมก็เลยเอาประสบการณ์จากที่ลูกค้ามาเล่าอะเอามาเล่าบอกต่อในคลิปไลฟ์สดซึ่งอันนี้ไม่รู้จริงๆว่าเราไม่สามารถพูดได้ส่วนเรื่องที่บอกว่ารักษาโรคมะเร็งได้ความจริงอะไม่ได้บอกนะว่ารักษามะเร็งได้แต่ว่าทางลูกค้าบอกว่าพอกินแล้วอะค่ามะเร็งมันหายไปก็เลยนำมาเล่าในไลฟ์สดให้ฟังซึ่งขอยืนยันว่าความจริงแล้วอะแม่ของตัวเองอะก็เป็นโรคมะเร็งก็ไปรักษาตามหมอปกติไม่ได้บอกเลยว่าให้กินอันนี้แล้วหายไม่ต้องไปพบแพทย์ตัวกาละแมเองนะคะก็ยังได้บอกว่าวันนี้นะคะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองผิดประมาทเลินเล่อนะคะและจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาอีกเป็นครั้งที่สองค่ะซึ่งขอสารภาพเลยว่าทางบริษัทเนี่ยไม่มีที่ปรึกษาทางกฎหมายก็เลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นว่าตัวเองอ่ะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายใดๆเลยพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดออกไปหลังจากนั้นนะคะทางคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้ถามกาละแมถึงเรื่องเจ็ดคดีที่โดนไปนะคะทางทนายเจมส์ที่มาออกรายการโหนกระแสกับกาละแมด้วยนะคะก็ออกมาเล่าว่าการที่กาละแมโดนเจ็ดคดีอ่ะไม่ได้โดนครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองแต่ว่าอันเนี้ยเป็นการที่กาละแมออกมาไลฟ์สดขายของใช่ไหมคะแล้วก็ทางอย.เนี่ยตรวจพบเจอกับสิ่งที่กาละแมไม่ควรพูดซึ่งเจ็ดคดีเนี้ยก็เป็นคลิปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเรียงกันมาเลยและทางอย.นะคะก็ได้ส่ง ข้อมูลมาให้อันเนี้ยก็คือเจ็ดคดีทั้งหมดไม่ใช่การที่กาละแมโดนครั้งที่หนึ่งแล้วไม่ได้รู้สึกผิดอะไรแต่เป็นการโดนเจ็ดคดีพร้อมกันในทีเดียว ทางกาละแมนะคะได้ออกมายอมรับผิดแล้วก็ยุติบทบาทการเป็นพิธีกร เพราะเนื่องจากว่าการยุติบทบาทพิธีกรเนี่ยคะเพื่อที่จะลงโทษตัวเองในสิ่งที่กระทำความผิดไปต่อสาธารณชนสำหรับใครนะคะที่อยากรู้เรื่องราวของกาละแมตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่กาละแม อี พี หนึ่ง แล้วก็ อี พี สอง นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปสรุปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ